อยากออกกำลังกายอ่ะแต่ไม่อยากกล้ามใหญ่เหมือนนักเพาะกายพี่
อืม อืม
พี่ทินมีความเห็นยังไงครับ
ครับ ก็คือการที่เราแบบจะกล้ามใหญ่ได้เนี่ยมัน
อืม
เป็นไปได้ยากอยู่แล้วครับ
อืม
แล้วยิ่งแบบว่าจากแบบนักเพาะกายเนี่ยคือยิ่งถ้าจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่านักเพาะกายเนี่ยเขามีการใช้แบบฮอร์โมนเพิ่มเติมเข้ามานะครับใช่หรือว่าสารกระตุ้นบางชนิดที่แบบว่าคนธรรมดาเนี่ยไม่ได้ใช้
ครับ อืม ครับผม
เขาก็จะมีการพัฒนากล้ามเนื้อที่แบบง่ายกว่าแล้วก็ใหญ่กว่าแต่ถ้าเกิดคนธรรมดาเล่นเนี่ยคือ ใหญ่ยากเออคือเราไม่ต้องกลัวใหญ่เลยคือใหญ่ใหญ่ไม่ใหญ่เนี่ยอยู่ที่ฮอร์โมนครับยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยฮอร์โมนเพศชายน้อยเนี่ยก็คือว่าโอกาสใหญ่นี่แบบแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ
ครับ อืม ครับครับ สำหรับผมก็มีเสริมนิดนึงเนาะ
ครับเดี๋ยว
ส่วนตัวก็ออกมา ประมาณปีครึ่งนะครับ
อืม
ผมอยากจะบอกว่าการสร้างกล้ามอ่ะมันไม่ได้ใช่เรื่องง่าย
อืม
อย่างแรกคุณต้องเสียตังค์ละอันเนี้ย
อืม
คุณต้องกินเยอะมากๆอันเนี้ย
ครับ ใช่ใช้เงินเยอะ
กินเยอะมากกินข้าวนะ
อืม
<laughs> ไม่ใช่กินนะ
ใช่
อ่าแล้วก็ การนอนอีกคุณก็ต้องนอนต้องเปียก
อืม
แล้วก็การฝึกก็ต้องเข้มข้นอีกถ้าจะสร้างกล้ามเนื้อน่ะ
ถูกต้อง ต้องเข้มข้น
คือถ้าคุณศาสตร์ขาดสามอย่างนี้ไปอ่ะ
อืม จริง
<laughs> มันยากจริงพี่
แค่อืม
ผมจะไม่บอกว่าเป็นไปไม่ได้นะแต่ผมบอกว่ามันยาก
อืม เป็นไปได้ยากเป็นไปได้ยาก
อืม ครับ
ใช่ถ้าแบบคนทั่วไปเล่นนี่คือไม่ต้องกลัวเลยกล้ามจะใหญ่
ก็จะเริ่ม ครับ
ใช่ไม่มีทางเล่นแบบได้ขนาดนั้นเพราะจะใหญ่นี่คืออ่ะถ้ากิน
อ่า
ไม่ดีเนี่ยก็ไม่ใหญ่ละ
อ่า
อืม
พักผ่อนอีกเนาะ
ครับใช่
อืม ก็
ทุกอย่างมันต้องเป๊ะอะคือขาดจะได้อย่างหนึ่งนี่ก็คือโอกาสการสร้างก็ยากละ
เออใช่ครับ อ่า
อืม
ก็จะมีอีกเรื่องนี้ก็จบไปเนาะเรื่องนี้ก็แชร์กันไปแล้ว
ครับ อืม
ว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นอ่า
ได้กล้ามไม่ได้ใหญ่ง่ายครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเรากลัวใหญ่มันก็มีเราก็ออกแบบโปรแกรมที่แบบว่าทำให้แบบกล้ามไม่ต้องใหญ่ได้อ่าครับ
อ่าครับ